จุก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 
อืมครับ เกี๊ยวซ่า ไส้ลาบ
เกี๊ยวซ่าใส่ละ
มันยังสงสัยเสียงไฟวันนั้นอยู่เลยนะ
นี่นะครับ
ใครปั้นมาลูกเนี่ยมันตะแคงเนี่ย
ไม่สรวยสวยเก๋ซะเลยนะ
นะครับเป็นการฝึกนะฮะ
ตอนนี้เราเน้นรสชาติก่อนครับ
รสชาตินะฮะแล้วเราก็ตั้งไฟเลยใช่ไหมตั้งไฟเลยนะ
ไป ตั้งเลย
อ่าตั้งแบบนี้นะ
ครับ เราจะทำให้ข้างล่างมันออกเหลืองๆสักหน่อยนะครับ ก่อนที่เราจะใส่น้ำลงไปทอดนะครับ เราจะใช้เทคนิคในการทอดน้ำนะครับ
ทอดน้ำ
เราก็จะใส่น้ำเข้าไปแจ๋ว
พอยัง
อ๋อเฮ้ยวันนี้นะครับ เราก็จะเอาฝามาครอบไว้ อ่า จะทำการทอดนึ่งนะฮะ อันนี้เรียกว่าเทคนิคทอดนึ่งนะครับ
ทอดหนึ่ง ทอดหนึ่ง
อันนี้ใช้เตาถ่านนะครับ ธรรมดา คุมไฟเองนะครับ
มันบ้านเลย
บ้าน เกี๊ยวซ่าอีสานนะครับ
เกี๊ยวใส่กัน
ใส่ลาบ
ใส่หลับ
เอ้าไปไหนเอ้า
เดี๋ยวเราก็จะมาได้เจอกัน
ยังไงเรา
เราต้องแกว่งแกว่งมันนะครับ เราก็จะรอให้น้ำมันแห้งแล้วเราก็จะเปิดมาจะพอดีนะจ๊ะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเปิดฝาแล้วก็รวนจนกว่ามันจะแห้ง
ฝาลวน
เอาถือรอยรวนเลยก็ได้นะ เนื่องจากไฟเบามากทำให้น้ำแบบ ระเหยช้า
ฉุนะ มันฉุใช่ไหม
อืม
เสร็จแล้ว
ปกติเราจะใช้กระทะที่มันสูงกว่านี้นะ
อืม
เราต้อง
กันกันร่วงนะ
ใช่ มันแกว่งไม่ได้ไงอันนี้ เราต้องเราต้องแกว่งเรื่อยๆเลยกว่ากว่าน้ำจะหายไป
ใช่ไหม มันจะหายไปนะ
อ่ะ
เฮ้ยเหมือนมาเชียร์ว่า
อืม
ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว
ถ้าเราไม่แกะ ถ้าเราไม่แกว่งปุ๊บน้ำมันจะไม่มีที่ระเหย
อืม
ความร้อนมันจะไม่ปาด
ใช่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 ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว เอาเอาอันนั้นออกลูก
เอาเลยคราวนี้ เป็นการทอดน้ำนะครับ พอแล้วมาครับอื้อหือ
สีสันสวยงามครับ
ป๊อปป๊อปนี่ฮะ
โอ้ย
นี่ฮะ
นี่เป็นการฝึกทำครั้งแรกนะฮะ
โอ้โห ยอดสุดยอด ดูสีดูสีก่อน
สีสันใช้ได้เลยอ่ะอื้อหือแหลมแก้วแรงแหวขอตะเกียบ
อือหือ ที่ลุ้นที่สุดคือไส้ข้างในนะครับ
หน่อย ใช่ครับ
ไส้ข้างในเป็นไส้ลาบ
ไส้ลาบเป็นการอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่ใช่
ดัดแปลงสปีชีส์
เกี๊ยวซ่าไส้ลาบ ไส้ลาบสำเร็จต่อไปกะเพราหมูต้องเข้าแล้วเนี่ย
กะเพราหมูต้องเข้าเลยใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวก่อนนะ
เออเนี่ยมันว่าใช่
อันไหนแน่นๆนะ <laughs> ถ้าจะเป็นอันนั้น
นี่แหละ
มีผักด้วยใช่ไหม
เฮ้ยได้อยู่นะ เป็นการพิสูจน์นะฮะ
อันเนี้ยใช่แน่นอน
ใช่เลย
มีพริก
เฮ้ย ได้อยู่
ถูกไหมถูก
สุกทุกสุกสุกนี่สุกเลย เอาแล้ว
อืม
เหลือแค่ผลงานครับ
ทดสอบรสชาติครับอันนี้
ทดสอบรสชาติอย่างเดียวเดี๋ยวนะ
อืมไส้อร่อยแน่นอนคิดว่าทางนี้ก็กินกับเกี๊ยวมันจะได้อารมณ์ประมาณไหน
อืม ขอช้อนดีกว่าทางขอช้อนดีกว่า เป็นความพิสูจน์ ปกติเกี๊ยวซ่าเขาไม่ได้กินแบบนี้นะ นี่เขาเราแหวกดูไส้เฉย
อาการมันเป็นยังไง
มันก็ไงวะบอกไม่ถูกอะลองชิมดู มัน texture มันไม่ได้อะว่า texture ไม่ได้ แต่มันก็กินเล่นได้อยู่แต่ว่ามัน พอมันไปเข้ากับแป้งอะ
พริกกับแป้งไม่ถูกกัน
อืมพริกกับแป้งไม่ถูกกัน
อืม คิดว่าพริกกับแป้งไม่ถูกกัน
อืม
เป็นไง
มันโอ้ยุโอ้ยุโอ
อือหื
้
อ
ยนี่เกี๊ยวซ่าของแท้นะ
สุดยอด
เมื่อกี้เราแค่ลองฟิวชั่นเฉยๆอืม
มาเด้อพี่น้อง
อืม